บางคนก็แกล้งอ่านหนังสือ บางคนก็ชวนกันเล่นของเล่น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับหนูนิดนะ ทั้งๆที่หนูนิดเป็นเด็กน่ารัก เรียนเก่ง แต่ไม่รู้เพราะอะไรเพื่อนๆถึงไม่ชอบหนูนิดเลย ในห้องเรียนศิลปะ วันนี้คุณครูจะสอนให้เด็กๆระบายสี เด็กๆ คะ วันนี้เรามาระบายสีกันนะคะ หนูนิดกำลังจะระบายสี แต่ทันนั้นเองน้อยหน่าก็เดินมาหาหนูนิดและพูดว่า หนูนิด หนูนิด น้อยหน่าขอยืมสีของหนูนิดด้วยได้ไหม วันนี้น้อยหน่าลืมเอาสีมาจ้า หนูนิดนั้นเพียงเท่านั้นเองนะ ทันทีนั้นเองแม่นกก็ปรากฏตัวขึ้น หนูนิด หนูนิดทำให้เร็วนะ เดี๋ยวสีหักหมดนะ เปลืองด้วยนะเนี่ย สีของหนูนิดยังใหม่ๆอยู่เลย ทันทีนั้นเอง นางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกกับหนูนิดว่า หนูนิดจ้าหนูนิด การเป็นเด็กดีก็รู้จักเหมือนกันนะจ๊ะ ให้น้อยหน่าทำให้รู้สีนะ หนูนิดหันไปดูสีสัน แต่ก็เชื่อแม่นกเพราะกลัวสีของตัวเองจะหมด จึงหันไปพูดกับน้อยหน่าว่า
ไม่ได้หรอกน้อยหน่า ของใครก็ของมันสิ เราเพิ่งซื้อสีมาใหม่ด้วยนะ ถ้าสีของเราพังหมดอ่ะ จะทำยังไง ยังไงเราก็ไม่ให้หรอก เธอไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าๆเลย ไม่ต้องร้องด้วย ยังไงฉันก็ไม่ให้เธอหรอก
น้อยหน่าส่งใจเงียบ เมื่อหนูหน่าเห็นเช่นนั้น จึงรีบเดินไปหาน้อยหน่า มองลงไปที่โต๊ะแล้วพูดว่า
ดินสอสีของเราก็ได้นะน้อยหน่าดินสอสีเราอย่างละแท่งเลย ขอบใจมากนะหลิงหลิง
กองทัพจอมพลัง ณ สนามเด็กเล่น หนูนิดมือถือคุกกี้กล่องใหญ่มากำลังจะไปหาที่นั่ง บังเอิญเห็นแม่น ก็นั่งคุยกับมะนาวอยู่ จึงแอบได้ยินว่า
มะนาวฉันทำกระเป๋าเงินหายไม่มีเงินกินขนมเลยฉันหิวมากเลย ไม่เป็นไรตุ้ยนุ้ยคุณแม่ของมะนาวนะให้ขนมกับนมเยอะมากใจดีสุดๆเราแบ่งให้เธอกินก็แล้วกันจ้า
ทันใดนั้นเอง หนูนิดเขาก็มาปรากฏอยู่ใกล้หนูนิดแล้วพูดว่า
หนูนิดหนูนิดวิ่งหนีเลยนะ ตุ้ยนุ้ยเห็นนะของกินของเธอหมดเลย
นี่
อ้วนด้วยนะ
ขนมหมดแน่ๆเลย ทันใดนั้นเอง อั่งเปาก็ปรากฏตัวใกล้กับหนูนิดหน้าหนึ่งแล้วพูดว่า
ตุ้ยนุ้ยเขาน่าสงสารนะ และคุกกี้ของหนูนิดก็กล่องใหญ่มาก มันไม่หมดอยู่แล้วจ้าหนูนิด แบ่งให้เพื่อนๆหน่อยเถอะนะหนูนิด
หนูนิดครุ่นคิดแล้วก็บ่นพึมพำ
นี่ตุ้ยนุ้ยนะอ้วนอ้วนแล้วก็กินเก่งมากด้วย ต้องแย่งเราหมดแน่ๆเลย ไปนั่งตรงอื่นดีกว่า
เมื่อคิดเช่นนั้นหนูนิดก็รีบเดินหลบไปหาที่นั่งที่อื่น เนื่องจากหนูนิดไม่มีน้ำใจแบ่งปันอะไรให้กับใครๆเลย จึงไม่มีเพื่อนอยากจะคุยอยากจะเล่นด้วย แต่หนูนิดก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าดีซะอีกจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเรา ในห้องนอนที่บ้านของหนูนิด หนูนิดนั่งเล่นเกมอย่างเมามันไม่สนใจใครเลย จนเวลาล่วงไปถึงค่ำมืด จึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังไม่ทำการบ้าน รีบมานั่งทำการบ้านขณะที่นั่งทำไปก็ถอนใจแล้วพูดว่า
ง่วงจังเลยอ่ะยังไม่เสร็จเลย
หนูนิดนั่งปฏิหกจนทำการบ้านเสร็จ แล้วก็กลิ้งขึ้นเตียงหลับผล็อยไป เช้าวันรุ่งขึ้นหนูนิดตื่นสายจึงรีบหยิบกระเป๋ารีบไปโรงเรียนโดยไม่ได้ตรวจความเรียบร้อยของกระเป๋าเสียอีกเลย ในห้องเรียน คุณครูให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน
เด็กๆ
เปิดหนังสือภาษาไทยหน้า 12 ทบทวนบทที่ 2 สระอานะคะ
เมื่อหนูนิดเปิดกระเป๋าขึ้นมาก็ตกใจ
อุ้ยแย่แล้ว ลืมหนังสือหมดเลยกล่องดินสออุ้ยกระเป๋าเงินด้วยทำไงดีทำไงดี ไปหาคุณครูดีกว่า
หนูนิดเดินไปหาคุณครู
คุณครูคะคุณครูคือว่าหนูขโมยหนังสือมาค่ะ หนูนิดไปขอดูหนังสือด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ
หนูนิดเกิดความหน้าหงายหน้าเศร้าไม่กล้าขอเพื่อนๆเพราะว่าตัวเองไม่เคยแบ่งใครเลย น้อยหน่าเห็นก็สงสารจึงพูดว่า
หนูนิดมาอ่านกับน้อยหน่าก็ได้นะ
หนูนิดดีใจมากแล้วก็เดินไปให้กับน้อยหน่า
ขอบใจมากนะจ๊ะน้อยหน่าขอบใจมากๆเลย
ไปเจอสองสาวขึ้นอีกแล้วพักเที่ยงกันแล้วนะ ในสนามเด็กเล่น หนูนิดนั่งเหงาอยู่คนเดียวเพราะไม่มีเงินซื้อขนม ตุ้ยนุ้ยเดินเข้ามา ในมือของตุ้ยนุ้ยนั้นมีคุกกี้กล่องใหญ่
หนูนิดมากินคุกกี้กันนะวันนี้แม่ซื้อคุกกี้กล่องใหญ่มากเลยเรามีขนมเยอะแยะเลย
หนูนิดยิ้มอย่างดีใจ และพูดว่า
ขอบใจมากมากเลยจ้ะพี่นุ้ย
หนูนิดรู้สึกละอายใจตัวเองมากเลยที่ไม่เคยแบ่งขนมให้กับตุ้ยนุ้ย วันนี้หนูนิดรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนๆที่เขาช่วยเหลือและแบ่งปันหนูนิด และรู้สึกละอายใจที่ตัวเองไม่เคยมีน้ำใจให้กับใครๆเลย ในห้องนอนขณะที่หนูนิดหลับอยู่นั้นก็ฝันถึงนางฟ้า
น้องฟ้าคะน้องฟ้า วันนี้หนูนิดรู้สึกรักเพื่อนๆมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆช่วยเหลือหนูนิดตั้งหลายอย่าง
หนูนิดเห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าการเป็นเด็กดีจะต้องมีน้ำใจและรู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหนูนิด หนูนิดทำได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะหนูนิดสัญญาค่ะหนูสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวแล้วก็รู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจกับทุกๆคนเลยค่ะ
ดีมากเลยจ้าหนูนิด นางฟ้าจะคอยแต่งตัวหนูนิดให้ทุกวันเลยนะจ๊ะ หนูนิด หนูนิดเอ้ยหนูนิดตื่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะลูกนะ
ค่ะแม่ตื่นแล้วค่ะ
หนูนิดรีบลุกขึ้น แต่งตัวไปโรงเรียน และสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเองให้เป็นเด็กดีมีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน จนในที่สุดเพื่อนๆทุกคนก็รักหนูนิดและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้
ตอนนี้มีคนแก่อยู่ข้างในอ่ะ
ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน รนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ